สวัสดีค่ะทุกคน เปิดคลิปมาแล้วก็มารอรถไฟเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่
สถานีรถไฟพร้อมพงษ์นะคะ
พอเรามาถึงสถานีสยามแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนรถไฟไปต่อที่สถานีสนามกีฬากันค่ะโอเคค่ะ นี่เราก็มาถึงแล้วนะคะ แต่โชคไม่ดีสักเท่าไหร่เลยค่ะ ฝนตกค่ะทุกคน ทำไมต้องตกในวันหยุดทุกทีด้วย
ตกวันไหนไม่ตกทุกคนมันตกในวันหยุดของเราซะงั้น เหมือนโชคชะตาเล่นตลกอะทุกคนเราก็เลยมาเดินเล่นรอให้ฝนหยุดตกก่อน แล้วก็เดินเดินไปเดินมา แล้วก็เดินมาเดินไป ทุกคนพอฝนหยุดแล้วก็ออกมา แล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆที่เราถ่ายจากนั้นเราก็เดินมาที่สยาม ตอนนี้เขากำลังตกแต่งต้นคริสต์มาสกันอยู่เลยค่ะ จากนั้นเราก็นั่งรถไฟจากสยามมาที่จตุจักรค่ะทุกคน เรามาถ่ายรูปกับสวนทานตะวัน แต่ว่าเราอ่ะมาช้าไป น้องก็หงอยกันหมดแล้วทุกคน แล้วฝนตกด้วยทุกคนน้องอ่ะก้มหน้ากันหมดเลย แต่ว่าน้องๆก็ยังสวยอยู่นะ ว่าไม่ได้นี่เราก็ถ่ายรูปคู่กับน้องๆทานตะวันอากาศก็ดีอยู่นะทุกคนและดูบรรยากาศรอบๆ ถ่ายเข้าไปทานตะวัน ทุกคนเราก็มาถ่ายรูปกับน้องกระรอก แต่ว่าเราไม่มีอาหารให้น้อง น้องก็เลยเล่นซ่อนแอบกับเราทุกคน น้องก็ไม่ยอมมาหาเรา
แล้วก็ไม่ยอมมาเจอเรา
น้องน่าจะกลัวนะคะทุกคน โอเคค่ะ แล้วเราก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที จากจตุจักร เพื่อจะไปลงสถานีสนามชัยนะคะทุกคน เราไม่เคยนั่งเส้นทางนี้มาก่อนเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็มาต่อรถไฟที่สถานีท่าพระ ต่อรถไฟแป๊บหนึ่ง รอเพียงไม่นานเท่านั้นเราก็ได้ขึ้นรถไฟทุกคน และแล้วเราก็มาถึงแล้วอะค่ะ สถานีสนามชัยเรา ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ เอ่อ ที่ท่า ท่าหนึ่ง <laughs> เพื่อที่เราจะไปถ่ายรูปวัดอรุณนะคะทุกคน ตอนแรกเรามาถึงนี่เราอะสองจิตสองใจแล้วนะ เพราะว่ามืดแล้วเนาะทุกคน มันดึกแล้ว ทุ่มหนึ่งแล้วเราก็อยากจะกลับบ้านแล้วทุกคน แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็แบบ เออ ไหนๆก็มาถึงแล้วอะ ก็แบบไปให้สุดเลยดีกว่า และนี่นะคะก็คือวิวแม่น้ำเจ้าพระยากับวัดอรุณ ทุกคนบรรยากาศคือดีมากแล้วมันก็สวยมากด้วย คนเยอะมากทุกคน แล้วก็ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป เอาล่ะ ทีนี้เราก็กลับบ้านได้ค่ะทุกคน เราก็นั่งรถไฟใต้ดินกลับนะคะ เอ็ม อาร์ ที ไม่ค่อยมีคนนะ ขากลับไม่ค่อยมีคน แล้วเราก็กลับมาถึงพร้อมพงษ์แล้วค่ะทุกคน แต่ว่าเรายังไม่อยากกลับบ้าน เราก็เลยมานั่งบริจาคเลือดให้ยุงที่สวนเบญจสิริก่อนนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ